สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel Free to Play Channel ที่จะช่วยทำให้การเล่นเกมของทุกคนสนุกขึ้นได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องเติมเงินนะครับ แต่ถ้าใครกำลังหาร้านเติมเกมราคาถูก วันนี้ผมมีร้านมาแนะนำ Inblack เติมเกม ร้านรับเติมเกมออนไลน์ สะดวกรวดเร็วปลอดภัย จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย พร้อมให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และสำหรับใครที่กำลังหาแพ็กเกจเติมเกม BoomZ Origin ราคาพิเศษ ทางร้านก็มีให้เลือกมากมายหลายราคา พร้อมส่วนลดสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ และในช่วงนี้ก็พิเศษสุดๆเลยนะครับ ทางร้านได้ปรับราคาแพ็คใหญ่เฉลี่ยแล้วอยู่ที่ประมาณ สองพันสี่ร้อย ถึง สองพันห้าร้อย บาท สำหรับใครที่สนใจสามารถติดต่อไปที่แฟนเพจ Inblack เติมเกมได้เลย แต่ก็ระวังเพจปลอมกันด้วยนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ผมจะพาทุกคนมาดูรายละเอียดเกี่ยวกับ patch ใหม่ที่เพิ่งจะทำการอัปเดตเข้ามาเมื่อวานนี้นะครับ ซึ่ง patch ที่อัปเดตเข้ามาใหม่ก็ถือว่าดีเอาเรื่องอยู่นะ เพราะว่ามีการปลด limit เลเวลของตัวละครด้วย รวมทั้งยังมีการเพิ่มอาวุธหลักแล้วก็อาวุธรองระดับสีม่วงเข้ามาด้วยนะครับ แถมกิจกรรมใหม่ที่อัปเดตเข้ามาก็แจกหนักอยู่นะ เอาละและเพื่อไม่ให้เสียเวลาเราไปรับชมรายละเอียดต่างๆในคลิปกันเลยดีกว่าครับ โอเคนะครับสำหรับการอัปเดตใหม่ที่เพิ่มเข้ามาอย่างแรกเลย นั่นก็คือการปลด limit เลเวลของตัวละครจากเลเวล สามสิบ เพิ่มเป็นเลเวล สี่สิบ นะครับ รวมถึงอาวุธหลักตอนนี้เนี่ยก็มีการปรับเพิ่มระดับการตีบวกด้วยนะ จากปกติเนี่ยจะตีบวกได้สูงสุดอยู่ที่ระดับบวก สิบสอง ตอนนี้เนี่ยก็เพิ่มมาเป็นระดับบวก สิบสี่ แล้วนะครับ บอกเลยว่างานนี้หินตีบวกเลเวล ห้า น่าจะขายดีแบบสุดๆเลยแหละครับ ซึ่งผมคิดว่าสายฟาร์มหินตีบวกมาวางขายในตลาดประมูลน่าจะถูกใจกันอยู่นะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่รายการอัปเดตต่อไปกันดีกว่าเนาะ นั่นก็คือกิจกรรมประจำสัปดาห์นั่นเอง ซึ่งในรอบนี้เนี่ยก็มีกิจกรรมที่น่าสนใจอยู่เยอะพอสมควรเลยนะครับ แต่เดี๋ยวผมเนี่ยจะมาแนะนำแค่เฉพาะกิจกรรมที่เพิ่มเข้ามาใหม่แล้วกันนะ สำหรับกิจกรรมแรกที่เพิ่มเข้ามานะครับผมก็จะเป็นกิจกรรมกาชาปองมีของขวัญนนะสำหรับกิจกรรมนี้ก็จะให้เราเนี่ยทำการสุ่มกาชาปองตู้อาวุธให้ครบตามจำนวนที่กำหนดเพื่อรับของรางวัลนะครับ และสำหรับของรางวัลในรอบนี้เนี่ยก็น่าสนใจมากๆเลยนะ เพราะว่ามีอาวุธรองพรเทพธิดาระดับสีม่วง มาให้เราเก็บสะสมเอาไว้ใช้งานกันด้วยนะครับ และสำหรับไอเทมชิ้นนี้เนี่ยการที่เราจะได้มาใช้งาน เราจะต้องทำการสุ่มกาชาตู้อาวุธให้ครบ ห้าร้อย ครั้ง ถึงจะกดรับได้นะครับ และนอกจากนี้เนี่ยถ้าเรานะครับผมทำการสุ่มตู้อาวุธครบ สองพัน ครั้ง ก็รับไปเลยนะครับ อาวุธรถตุ๊กๆระดับสีม่วง แต่ว่ากิจกรรมพวกนี้เนี่ยก็น่าจะเหมาะสำหรับผู้เล่นที่เติมหนักเท่านั้นเนาะ ส่วนใครนะครับที่งบประมาณไม่พอก็ค่อยๆเก็บสะสมตั๋วกาชาไว้ก่อนก็ได้นะ เพราะว่ากิจกรรมพวกนี้ในอนาคตยังไงก็ต้องวนกลับมาให้เราร่วมสนุกกันอีกแน่นอนครับ เอาละครับสำหรับกิจกรรมต่อมาที่น่าสนใจนั่นก็คือ กิจกรรมสะสมการเก็บเลเวลนั่นเองเนาะซึ่งของรางวัลในกิจกรรมนี้เนี่ยก็ถือว่าดีใช้ได้อยู่นะครับ แถมยังมีระยะเวลากิจกรรมให้เราเข้าร่วมตั้ง ห้าสิบห้า วันเลยนะ นั่นหมายความว่ากว่าที่ patch เลเวล สี่สิบเอ็ด จะอัปเดตเข้ามา ก็ต้องรอกิจกรรมนี้หมดก่อนนะครับ และสำหรับใครที่เล่นแบบสบายๆ ชิลๆ เรื่อยๆ แบบผมเนี่ย ก็ไม่ต้องด่วนกด อี เอ็กซ์ พี คูณสอง ก็ได้นะ เพราะเดี๋ยวถ้าเลเวลตันเร็วจนเกินไปเนี่ย เราก็จะไม่มีอะไรทำกันอีกนะครับผม เอาละครับสำหรับกิจกรรมต่อมาเนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมกล่องสุ่มหินตีบวกนะ ซึ่งกล่องชิ้นนี้นะครับผมก็จะวางขายอยู่ที่ราคากล่องละ สี่ร้อยห้าสิบ โดนัทเขียว และเราเนี่ยก็สามารถซื้อได้มากสุดแค่ ห้า กล่องเท่านั้นนะครับ แต่ว่ากล่องสุ่มอันนี้เนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างน่าสนใจอยู่นะ เพราะว่าของรางวัลในกล่องมีโอกาสที่เราจะได้รับหินตีบวกเลเวล หก ด้วยนะครับ แต่ก็อย่างว่าแหละนะ พอมันเป็นการสุ่มเนี่ย ดังนั้นแล้วมันก็ยังคงต้องพึ่งดวงอยู่ดีเนาะ ซึ่งถ้าใครนะครับอยากลองที่จะวัดดวงก็มาจัดกันได้เลยนะ แต่ส่วนตัวผมนะครับ กิจกรรมนี้ก็ขอผ่านไปก่อนแล้วกันนะ เพราะผมว่าเอาโดนัทเขียวไปรอเล่นกิจกรรมจับแมลงน่าจะคุ้มค่ากว่ากันเยอะเลยนะครับผม แต่ถ้าใครคิดว่าตัวเองดวงดีก็มาลองดูกันได้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดสุ่มได้หินตีบวกเลเวล หก ขึ้นมาเนี่ย มันก็จะทำให้การอัปเกรดอาวุธหรือว่าอุปกรณ์ใช้งานต่างๆของเราเนี่ยสามารถทำได้ไวขึ้นนั่นเองนะ โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นกิจกรรมใหม่ที่ทำการอัปเดตเข้ามาทั้งหมดในสัปดาห์นี้นะครับ เอาละครับ ต่อไปเรามาดูกันที่กิจกรรมอีเวนต์พิเศษกันบ้างดีกว่าเนาะ นั่นก็คือกิจกรรมดอกไม้บูม หรือว่ากิจกรรมส่งดอกไม้ให้เพื่อน และสำหรับกิจกรรมนี้นะครับ ก็มีของรางวัลเป็นอาวุธช่อดอกไม้ระดับสีม่วงด้วยนะ แต่ว่าการที่เราจะได้รับอาวุธชิ้นนี้มาเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายแน่นอน เพราะว่าเรานะครับจะต้องมีจำนวนการส่งดอกไม้สะสมอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ชิ้นนะครับ ซึ่งผมเห็นบางคนเนี่ยก็คำนวณราคาออกมาแล้วก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทกันเลยทีเดียว ซึ่งผมคิดว่าราคามันก็แพงเอาเรื่องอยู่นะ แต่ถ้าใครนะครับอยากได้แล้วก็มีกำลังทรัพย์แบบไม่เดือดร้อนเนี่ยก็สามารถจัดกันได้เลยนะครับ ถือว่าเป็นการช่วยสนับสนุนเกมแล้วกันนะครับผมและสำหรับกิจกรรมนี้นะครับ ผมก็ยังไม่ค่อยแน่ใจในรายละเอียดสักเท่าไหร่นะ แต่ดูจากของรางวัลแล้วเนี่ยผมคิดว่าก็แจกค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ มันก็จะมีกิจกรรมนะครับผมจัดอันดับการส่งดอกไม้ กิจกรรมการจัดอันดับการรับดอกไม้เนาะ ซึ่งของรางวัลเนี่ยก็มีหินตีบวกเลเวลสามหรือว่าหินตีบวกสีแดงเนี่ยแจกเราเยอะมากๆเลยนะครับผม ยังไงก็ลองเข้ามาดูกิจกรรมกันก่อนได้นะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราเนี่ยมาต่อกันที่กิจกรรมไฮไลท์ของการอัปเดตในรอบนี้กันเลยดีกว่านะ นั่นก็คือกิจกรรมสนุกเจ็ดวัน และสำหรับกิจกรรมนี้นะครับก็จะให้เราเนี่ยทำภารกิจรายวันต่างๆให้ครบตามจำนวนที่กำหนดเพื่อที่จะรับของรางวัลเนาะซึ่งภารกิจส่วนใหญ่เนี่ยก็เป็นภารกิจง่ายๆนะครับเป็นสิ่งที่เราต้องทำกันทุกวันอยู่แล้วดังนั้นก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเนาะแต่สิ่งที่น่าสนใจสำหรับกิจกรรมนี้เนี่ยผมว่าน่าจะเป็นของรางวัลภารกิจสะสมที่อยู่ด้านล่างนะครับเอาแค่ตั๋วสุ่มกาชาอาวุธสิบใบแล้วก็โดนัทเขียว สี่พัน ชิ้นเนี่ยผมว่ามันก็ว้าวสุดๆแล้วนะครับและถ้าใครนะครับผมสามารถทำภารกิจได้ครบทุกภารกิจเลยนะก็รับไปเลยกล่องเลือกอาวุธหลักระดับสีฟ้าซึ่งในกล่องนี้เนี่ยก็มีอาวุธระดับสีฟ้าครบทุกชิ้นเลยนะแต่ว่าการที่เราจะได้กล่องอาวุธอันนี้มาเนี่ยเรานะครับต้องทำภารกิจให้ครบหมดทุกอันเลยและภารกิจสุดท้ายของในทุกๆวันนะครับก็คือภารกิจให้เราเติมเงินนั่นเองเนาะนั่นหมายความว่าผู้เล่นสายฟรีเนี่ยก็จะหมดสิทธิ์เลยนะครับสำหรับกล่องอาวุธชิ้นนี้แต่ว่าก็ไม่ต้องเสียใจไปนะครับของรางวัลอื่นๆเนี่ยมันก็ไม่ได้แย่เลยนะดูอย่างของรางวัลในกล่องนี้ก็ได้แจกชุดเซตให้เราหนึ่งชุดด้วยนะครับผมสามารถเลือกได้นะว่าอยากได้เป็นชุดผู้ชายหรือว่าชุดผู้หญิงเนาะ เอาละครับเดี๋ยวเรามาดูกันที่กิจกรรมสุดท้ายกันดีกว่านะนั่นก็คือกิจกรรมแข่งขัน G League ครับครั้งที่หนึ่งซึ่งกิจกรรมนี้เนี่ยก็จะเป็นการจับคู่ตัวละครเพื่อสร้างทีมลงแข่งขันในรายการ G League นะครับและของรางวัลในกิจกรรมนี้เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าดีสุดๆเลยนะครับเพราะว่าผู้เล่นที่สามารถทำการแข่งขันได้อันดับที่หนึ่งเนี่ยจะได้รับอาวุธระดับสีส้มไปใช้งานแบบฟรีๆเลยซึ่งก็น่าจะเป็นอาวุธระดับสีส้มชิ้นแรกที่มีในแพทปัจจุบันนะครับแต่ว่าการที่เราเนี่ยจะคว้าอันดับหนึ่งมาได้นั้นก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะลำพังแค่เราไปเล่นในลีกคัพธรรมดาแค่เก็บแต้มเนี่ยก็ยังลำบากแล้วนะดังนั้นแล้วการแข่งขัน G League ก็ไม่น่าจะต่างกันนะครับแล้วสำหรับใครที่สนใจเนี่ยก็อย่าลืมมาลงสมัครกันด้วยนะเพราะว่าเดี๋ยวจะหมดระยะเวลาไปซะก่อนเนาะโอเคนะครับและนี่ก็เป็นรายละเอียดเกี่ยวกับการอัปเดตแพทใหม่ล่าสุดที่เพิ่งจะเข้ามาเมื่อวานนี้ซึ่งโดยรวมแล้วเนี่ยผมว่าก็ค่อนข้างโอเคเลยนะมีกิจกรรมเข้ามาใหม่เยอะเลยและหลายๆกิจกรรมเนี่ยผู้เล่นสายฟรีก็สามารถทำได้นะครับแต่ที่น่าสนใจที่สุดในการอัปเดตรอบนี้ก็คงหนีไม่พ้นการปลดลิมิตเลเวลของตัวละครเนาะเพราะว่าการที่เราเนี่ยสามารถอัพเลเวลได้จนถึงเลเวลสี่สิบมันก็ทำให้เราเนี่ยเข้าไปเล่นใน dungeon ต่างๆได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับรวมถึงการทำภารกิจ dungeon เนื้อเรื่องอื่นๆเนี่ยมันก็จะสามารถผ่านได้ง่ายขึ้น และสำหรับใครนะครับที่ไม่อยากพลาดข้อมูลดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้ด้วยนะรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผม